สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เคอรี่มาส่งของจ้ะเมื่อกี้นี่จ้ะยายเอามือปิดไว้มันเป็นร่างสีเขียวเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ บ่รู้ว่ามาจากไสเด้อค่ะเด้อบัดนี้ เดี๋ยวค่อยมามาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ว่ามีอีหยังอยู่ข้างในจ้ะเออ เอ๊บอ่ามาดูกันเลยมาดูกันเลย มาลุ้นกันเลยจ้ะมาลุ้นกันเลย ว่า เอฟ ซี ฝากหยังมาให้เฮาจ้ะ อึ๊บ ยายก็อยากเปิดอยากเปิดไว้ไว้ยายบ่อยากให้เห็นฝาเขียวจ้าอึ๊บปลาโทมีใบตองด้วย โอ้ยอีหยังเนาะคือมามีหมดบัดนี้แม่นหยังจ๋อเนาะลูกเอ้ยหมดจ๋ออีหยังเนาะ จ้าเดี๋ยวมาเมืองน้ำกันจ้ะมาเมืองน้ำกันมาเมืองน้ำกันเลยอึ๊บ นี่นะคะ ปลาน่ากินแน่นอนเลยจ้า มีแต่ใบตองจ้า เปิดมาอีกก่อน <laughs> นี่ก็ใบตอง นี่ก็ใบตอง โอ้ใบตองห่อ ไม่หยังเนาะค่ะเนาะ ห่อจังซี่นี่แม่น้องแพรว่าดินี่แม่ยังบ่ได้อ่านอันนั้นเด้อยังบ่ได้อ่านหน้าซองจ้ะมันบ่มีอันนั่น จ้ะ มึงเด้อแม่มึงก่อนเด้อ อืม โอ้ยส่งอีหยังมาให้แม่กินเนาะบัดนี้เนาะ อืม เดี๋ยวก่อน มึงก่อนมึงก่อน อึบนี่ เออโอ้มันอีหยังคือหนามมีหนามเนาะมีหนาม มีหนามจ้ะมีหนาม หนามปักหนามปัก หนามอีหยังปักเนาะ โอ้ อู้เอาถาดมาไปตากปลาเสื้อไผ่ปลาตัวบักใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ไปเอาถาดมาให้แม่ได้เร็วลูก หมดจอหมดจอโอ้ย หมดอีหยังขึ้นมาจอของกินเนาะบัดนี้เนาะ ปลาดมันอีหยังขึ้นมาหลายห่อแท้ลูกล่ะ อือ โอ้อันไหนก็อยากให้แม่กินเนาะบัดนี้ขนมาบัดนี้โอ้ยพี่น้องจ๋าเออ อันนี้อะไรเอ่ยเป็นลูกๆโอ้ยมะเขือจ้ะมะเขือ เอา มะเขือจ้ะโอ้ยสดๆอยู่เลยพี่น้องจ๋า สดๆอยู่เลยจ้ะมะเขือ ไม่มีเสียสักลูกเลยค่ะใหม่ๆสดๆเหมือนจากสวนเลยเออ เนาะกันเนาะเดี๋ยวโอ้ยยายติ๋วก็จะไขมึงที่ละห่อบัดนี้ เออแม่หยังเนาะแม่หยังเนาะ อีกเนาะบัดนี้เนาะ มะเขือมะเขือ อันนั้นมะเขือแล้ว เออ อุ้ยผลไม้จ้ะผลไม้แนวแม่มัก ปาติโทผลไม้สดๆเลยค่ะมาเด้อไปสิกินผลไม้น้ำยายติ๋วจ้าพี่น้องจ้า ผลไม้ใส่แกงหน่อไม้สิบ่ได้แกงหน่อไม้อีกซะบ่บัดนี้ท่านเห็นจังซี่แล้วแกงหน่อไม้รสที่ยายไผอีแยะแห่งเต็มสวนอยู่ วาน จ้า โอ้เอา เป็นมกเป็นมกมาเด้อพี่น้องเอ๋ยบัดนี้ เป็นหมกเป็นหมกมา เพิ่นว่าเอาใบตองห่อมันค่อยสดว่าซั่นมันมันบ่เอาคืออั่นผ้ายางว่าซั่นสุดก่อนแล้วส่งผ้าอีกอันนั้นผักขามาเนาะ อันนี้แม่นหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ อะไรอีกเอ่ย โอ้ยผลไม้คนละชนิดจ้ะ <laughs> อันนี้พริกขี้หนูสวนจ้ะป๊าด เออฮู้ว่าแม่กินผลไม้เก่งนี่ส่งผลไม้มาให้แม่กินดีเนาะ อืม เดี๋ยวก็สิจัดใส่ถาดเด้อค่ะเด้อยายยังลุกไปเอาถาดบ่ได้เดี๋ยวขากล้องล่ม ล่มแน่นอนเลยท่านลูกนี่ เออ อันนี้คือแจ่วปลาร้าบองคือสิแม่นตำมือนั่นจ้ะ นี่ที่เพิ่นลงคลิปหันยายติ๋วได้กินละเด้อแซ่บจ้ะ ของลูกสาวแซ่บๆเลย จ้ะ นี่ไม่โอ้ยมะเขือจ้ะมะเขืออีกจ้า โอ้ หมดบ่จอคือรีบ่เนาะบัดนี้เนาะ มีมดนะคะ อืมหมดเมืองพี่ไม้มาเที่ยวเมืองหนองคายบัดนี้ อึบ อันนี้ก็มะเขือเหมือนกันนะคะนี่จ้ะ โอ้อันนี้บักแข้งอีกแล้วโอ้ยมีบักแข้งพร้อมมันก็แม่นละบัดนี้ แกงหน่อไม้แน่ๆเลย หน่อไม้ย่างอยู่ สองถุงอยู่จ้ะ โอ้โห เดี๋ยวเด้อยายติ๋วไปเอาอันนี้มาให้เมืองจ้ะมันค่อยจะเห็นชัดว่ามีอะไรมั่ง ถาดเนาะค่ะเนาะ แอนแอนแอน มา มาจัดใส่ถาดกันเลย ไม่ค่อยสิเห็นชัด <laughs> พี่น้องจ้า อ่ะอันแอนแอนเถิบลงมาผีหายากนี่ละอืม โอ้ยบักแข้งงามงามบักแข้งจ้า มะเขือพวงสองกำจ้า เดี๋ยวยายจะได้เอาปลาย่างไปตักปลาย่างปลาคอตัวน้อยไงพี่น้องเอ้ย มะเขือ โอ้ยมะเขือสดๆอยู่จ้ะปานเก็บออกมาจากต้นใหม่ๆนี่นะคะไม่มีลูกเสียเลยค่ะไม่มีลูกเสียเลย ยายจะให้เมืองใส่ถาดให้เมือง นี่ยายก็จะล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำนะคะ ล้างใส่กระจาดสะเด็ดน้ำไว้ เก็บไว้กิน จ้า นี่บักเขือ อันนี้ผลไม้นะคะ ผลไม้มา มาเลยผลไม้ เออ นี่จ้ะ ผลไม้ แล้วว่าอยู่แถวบ้านเราถือถือกว่าสั่น เออ แล้วเห็นยายหวาน อันซื้อมาแล้วไว้ของยายหวานยังแพงอยู่ตอนเห็นของยายหวานว่าถือแล้วของน้องแพรว่ายังถือกออีกจ้ะบักพริกจ้ะอืมเพิ่นซื้อมา โอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อน้องแพรว่าเอ้ยอืมแนวมักแม่ตัวนี้ อืม เดี๋ยวยายกะสิ อืม มดจอปลาคอใหญ่จ้ะมดจอปลาคอใหญ่ ยายจะเอาไปตากโอ้ย คุณน่ะใหญ่อีหลีเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นใหญ่เล่นๆจ้ะ นี่จ้ะสามโตถาดหนึงจ้ะเดี๋ยวยายเอาไปตากก่อนอือพี่น้องย่าวแน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะ <laughs> มาจ้ะมา มาเมืองผลไม้กันบัดนี้ ผลไม้มีสองชนิดจ้ะ ยายติ๋วก็จะกรองให้มึง ให้ดูเลยมีสองชนิดจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้น้ำพริก เดี๋ยวแกะมันก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้เพิ่นห่อมาดีขนาดจ้ะ ของของจังซี่ต้องห่อต้องซีลดีๆเด้อค่ะ นี่จ้ะ ของอร่อยที่ยายติ๋วก็ชอบจ้ะ กินกับปลาหมึกแห้งยายหวานพอดีเลย <laughs> นี่ก็มะเขือนะคะมะเขือสดๆจ้ะ อืม ตองนี่ยายติ๋วจะเก็บไว้เด้อยายติ๋วอาจจะมีโครงการอยู่จ้ะ อืม ตองนี่ ยายติ๋วจะล้างล้างเก็บไว้จ้ะ ยายติ๋วอาจจะมีโครงการ อึ๊บ จ้ะโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน นี่จ้ะ ทั้งพริกทั้งผักเลยนะคะจากพี่ไม้จ้าขอบใจน้องแพรว่าหลายๆเด้อขอให้ พ่อลุงสุนันท์กับอายุหมั่นขวัญยืนจ้ะพ่อใหญ่เฮาเนาะจ้ะเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อันป่วยอันนั้นก็ให้ช่วงให้เศร้าให้หายซะอืมอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน จ้ะ อึ๊บยายเก็บอย่างก่อน ขอบใจหลายๆเด้อลูกแพรว่าเอ้ยขอให้ลูกให้แขกเขารีสอร์ทหลายๆจ้ะให้มีแขก ให้เต็มทุกห้องทุกห้องเด้อลูกเด้อ จ้ะ ความฮักความนั่นกันเนาะค่ะเนาะเป็นแม่เป็นลูกกันอืม มาเฮ็ด YouTube มามาพ้อกันคนเฮาใจตรงกันฮักกันเนาะค่ะเนาะจ้ะลูกส่งให้แม่กินแม่ส่งให้ลูกกินมีหยังซีนไปปลามาจ้ะ บ่แม่นว่าเฮาจะท่าแต่ให้เพิ่นส่งให้กินอย่างเดียวเด้อก็ส่งให้เพิ่นคือกันจ้ะ เออ ขอบใจหลายๆจ้า น้องแพรว่า แม่ก็บ่ฮู้จักคำสิเว้าอืมดีใจหลายได้ของแนวมักหั่น อืม ขอบบุญขอบคุณหลายๆน้องฝนก็เรียนหนังสือเก่งๆเด้อลูกเด้อ อืม อายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวยเงินทองให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง อืมเอามาปั่นแม่ใช้นำเพราะว่าแม่บ่ซื้อลอตเตอรี่ อืม แม่แม่อยากถูกลอตเตอรี่แต่แม่บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่จักเทื่อจ้ะ อืม แม่ก็เก็บหมากแก่มันไว้ไอ้เก็บออกไว้ไว้ไว้นี่เก็บอันอันอันที่มันเน่าแน่เนาะจ้ะเนาะที่มันจะเป็นหนอนจังซี่จ้ะแล้วมันแก่ยายติ๋วจะเอาไว้ปลูกนะคะ ต้นบักพริกยายติ๋วงามงามจ้ะอันนี้นี่ยายติ๋วจะเอาหน่วยแดงจังซี่ไว้ปลูกเลยค่ะจักสองสามหน่วย จ้ะ ยายติ๋วขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อมันยาวแล้วจ้ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อน้องแพรว่าก็ได้ขอบคุณทุกคนที่เขามาเลิฟมารักมาไล่ให้จ้าแกดำเอ้ยมาเด้อกินบักพริกแกดำเจ้าเขามาที่เดียวหาลวดหกลวดขอบใจหลายๆเจ้ามาหาข่อย อันข่อยก็บ่ได้ไปหาเจ้าข่อยค่าเวียกค่างานข่อยเนาะเออข่อยก็บ่บ่ได้ลงคลิปบ่ได้ไปหาผู้ใดจ้าคนใจยากหลายแต่วันอาทิตย์เออ เราก็มาเอาอันนั้นลงให้จ้าก็บ่เป็นหยังจ้า แต่ว่ามึงให้จบให้นำไปเด้อแกดำเด้อบ๊ายบายจ้า